ตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงแล้วนะฮะบ้านบอลแคมปิ้งนะครับ จุดแคมป์ของเราก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันเป็นที่ที่ค่อนข้างที่จะสงบแล้วก็ได้ฟังเสียงน้ำไหลจากลำธารตรงนี้เลยนี่ลำธารอยู่ข้างหน้า เต็นท์ของเราเลยนะฮะที่แคมป์นี่เราก็อยู่บริเวณนี้และตรงนี้เป็นต้นไม้ใหญ่น่าจะร่มแทบจะทั้งวัน บรรยากาศตอนนี้คือชวนแบบ ให้เราแบบจะหลับอ่ะ <laughs> เหมือนจะง่วงเหมือนจะแบบ เออเสียงน้ำมันไหลเอื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันจะกล่อมให้แบบ นอนเถอะนอนเถอะนอนเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ข้างในนี่เย็นมาก
ดู ฮะ
ข้างในนี่เย็น
เย็นแล้วเหรอ
อืม
ดูฮะเด็กๆก็ไม่วิ่งไปไหนเลยบรรยากาศแบบ มันชิลจัดอะฮะ หลังจากที่เราหลับไปสักพักเราก็ตื่นมาเจอผู้ชายคนนี้ครับผมพี่ภูมิสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ <laughs> คิดถึงคิดถึงมากเลย
<laughs>
ไม่ได้เจอกันนานมาก
เออ ทำอะไรก่อนดีเราพี่ภูมิ
ทำไมเหรอ ต้องหาวัตถุดิบแล้วแหละ
หาวัตถุดิบใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ที่นี่มีอะไรบ้างครับแนะนำหน่อย
น่าจะง่ายๆ หารอบนะรอบแคมป์นี่ก็น่าจะง่ายเลยผักกูด
ผักกูด
ใช่ผักกูดแล้วกัน หาปลาก็ได้นะ
ปลาก็ได้ฮะ อืม พี่มาเหมือนพระเอกเกาหลีเลยอะลมมาแล้วก็ใบไม้จริงๆผมอยู่ตั้งนานไม่เห็นมาอย่างนี้เลย
ให้เรา นี่ไง
อ๋อโอ้เดี๋ยวดูพัดดิโอ้ดูพี่
เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นไง
อ๋อเออ
<laughs> มันรู้สิเหมือนรู้ซีนนะ
สวยเลยอะเจ้า
เออเออ อุ้ยสวยอ่ะพี่ อืมนี่นัดคิวป่ะมีคนเอาพัดลมเอาอะไรเป่าฝั่งนู้นป่ะ
ใช่ทั้งหมู่บ้านนะนัดไว้
อ๋อเปิด <laughs> อะไรนะพี่
เชียงกลางหนาวไหม
เชียงกลางเมื่อคืนเย็นฮะ ตอนเช้านี่หมอกยังยังจัดเลย นี่นะฮะ เจอกันแล้วก็ สไตล์สายชิล นะพี่ นั่งแช่น้ำกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ฮะ ลองดูพี่ มันเป็นยังไงครับ
อืม รู้เลย <laughs> โอ้โห ไหนวะเนี่ย
เออ นี่เป็นแก้วแบบธรรมชาติ นะครับ นี่มีจอก
ล้างออกแล้ว
เออเอาเราคนละจอกก่อนไหมพี่
ใช่ใช่ใช่มันต้องอย่างนั้นแหละมัน
มาถึงก็คนละจอก
ใช่ใช่มันต้องสมควรอย่างนั้น
เดี๋ยวผมเอาจอกเล็กจอกใหญ่ครับ
<laughs>
โอ้โหเล็ก
จอกไหนเลือกเลย
โหดูจอกใหญ่นี่น่ากลัวเลยนะ
ก็ได้มั้งเอาเลยเอาเลย
จอกจอกนี้เอาออกไปก่อน
จอกใหญ่
เอาเอาจอกนี้ไหม
<laughs> ไม่ไหว จอกนี้เลยเหรอพี่
โหดไป
ไม่ได้ไปไหนนะผักกูดก็ไม่ได้หานะหลับเลยนะ
อืม ผักขูดกลายเป็นหญ้า
<laughs> ผัดอร่อยเหมือนเดิม
โอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
ได้ ยาล้วนๆ
ลิ้นชาแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว
อื้อหือ
เป็นไงบ้างลำธารอะไรโอเคไหม
อะไรครับ
ลำธารอะไรธรรมชาติโอเคไหม
โอเคเลยค่ะ
สุดยอดนะพี่
ต้นไม้
แบบนี้แหละ
นี่สงบนะ
มาถึงอ่ะ
นอน
ผมมาถึงนะ ตอนแรกก็ดีดๆเลย
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนไหม
ใช่ มาปุ๊บดีดๆกันมาเลย สนุกสนุกกางเต็นท์อะไรเสร็จปุ๊บ
นั่ง
นั่งสักพัก เฮ้ยทำไมมันสงบจังวะ แล้วเสียงน้ำก็ไหล
แล้ว
ใช่ใช่
เริ่มเหมือนถูกกล่อม
ก็ง่วงทีนี้
อ่าใช่ใช่นี่แหละ
เออเริ่มง่วงเว้ย
เสน่ห์
อยากนอน แล้วสักพักก็ไปนอนแล้วหลับไปเลย
อืม
หลับไปก่อนพี่มาสักพักก็ตื่น แล้วก็มาเจอพี่
มันไม่ค่อยมีอะไรวุ่นวายไงเลยอะไรเงี้ยมันคือมัน
ใช่ สงบดี
มันไม่ใกล้หมู่บ้านมาก
อ่า
อะไรเงี้ย ไม่ใกล้หมู่บ้านมากแล้วก็อยู่กับ สวนอยู่กับไร่อยู่อะไรรอบมันเป็นไร่สวนหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วคนก็ไม่พลุกพล่านเท่าไหร่
เงียบนี่ได้ยินแต่เสียงน้ำ
ใช่แล้วเสียงน้ำก็ได้ยินตลอด
อากาศเย็นด้วย
เดี๋ยวเย็นนี่ลุกวุบเลยนะแบบรู้สึกเลยวุบเลยอะเย็นแบบวุบมาเลยนะเดี๋ยวจะรู้สึกถ้าพระอาทิตย์ตกปุ๊บเย็นวุบมาเลยเหมือนว่าอยู่ในห้วงอะไรสักอย่างเหมือนนาเนียมันเราไปอยู่ในนาเนีย
เหรอ <laughs> เอ อ หลุดเข้าไปอีกมิติหนึ่ง
เออ
อากาศพาหลุดเข้าไปอีกมิติหนึ่ง
เออใช่ใช่เดี๋ยวรู้เลย
<laughs> ตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะ ตามผู้เชี่ยวชาญด้านอ่า บันบอลแคมปิ้งนะฮะพี่ภูมินะฮะ มาหาผักกูดนะฮะ ผักกูดนี่ก็เป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งไหมพี่
ใช่ใช่เป็นเฟิร์น
เนาะแล้วก็เราจะเอา ส่วนไหนของมันไป อ่าผัดเขาเรียกไงผักกูดไฟแดงเหรอ
มันทำได้หลายเมนูที่จริงนะแกงก็ได้แล้วก็ไอ้ผัดก็ได้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ อือฮึ
หลายอย่างแต่ว่านิยมสุดคือน่าจะเป็นผัด
อืม
ผัดจะอร่อยมากไง
นี่พี่พาผมมาลึกไปปะเนี่ย
ดูว่ามีต้นแถวๆนี้เปล่าไงผมก็ยังไม่เคยมาเลยแถวนี้
<laughs> จริงเหรอ พี่ก็ไม่เคยมา
ไม่เคยมา
อืมเรามาทำไมเนี่ยพี่ เรามาถึงตรงนี้กันทำไมเนี่ย เราเจอหนึ่งยอดครับ
อืมเก็บไปก่อน
นี่
สองกิ่งก็ได้หมดเลยนะตรงนี้กับตรงนี้ สามเลยนะ
เนี่ย
ใช่ได้หมดเลย
ว้าว ทุกคนดู นี่ อันนี้สวยนะฮะ แบบนี้ อืม ทีเด็ดมันตรงนี้ฮะ พี่ภูมิบอกเราว่ามันยอดแบบนี้จะสุดยอด คือแบบนี้มันจะ
อร่อยมากใช่มันจะหวานมาก
ดีกว่าอร่อย อือหือ นี่ชัว
พอเราใส่น้ำตาลเยอะ
อ๋อ ไม่ใช่เป็นที่ยอด
<laughs>
พี่เป็นตลกปะเนี่ย คณะไหนเนี่ย
ยังยังไม่มีคณะยังไม่ตั้งเลย
อ๋อ ตั้งแล้วบอกเลยนะพี่ อืม จะได้ไม่ไปดูไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> หยอก
ปิดหน้าจอไปซะ
หยอกหยอกหยอก
ไม่ต้องดูเลยถ้าเห็นนะ
หยอก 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 เราจะทำ เมนูผัดผักกูดไฟแดง ใช่ไหมพี่
ใช่
ต้องไปที่แยกไฟแดงก่อนขั้นแรก
มันต้อง รอรอรถติดเยอะไง
อ๋อ รถมันจะหยุดไฟแดงเนาะ
ใช่อยู่ไฟแดง
แล้วเราจะทำจังหวะไหน
ตรงนั้นเลยแหละ
จังหวะนั้นเลย
รีบเลยลงรถปุ๊บ
อืม
กระทะต้องพร้อมอะไรเงี้ย
อืม ตลกมากเนาะ <laughs> ตลก
แล้วก็เรียกว่าอะไรวะผัดผัดผัดสี่แยกไฟแดง
<laughs> ตำรวจตำรวจอะไรคงมาหมดอะนะ
โอ้เรียบร้อย
อืม ยังไม่ทันได้สุกหรอกมั้ง
ไม่สุกอะ ดูแล้วไม่น่าจะสุก
<laughs> ไม่น่าได้แดกอะ
น่าจะ
ว้าว
ไฟลุกจริงว่ะ
ไฟลุกครับผม นี่ฮะ เนี่ยของจริง เนี่ยเป็นไงฮะ
เดี๋ยวมันก็ยุบเอง
ผัดผักกูดนะฮะ เมนูสำหรับค่ำคืนนี้กับพวกเรา
กระทะเล็กไปหน่อยเนาะ
ใช่ครับ เชฟกระทะเล็ก
กระทะเล็กนะเชฟกระทะเล็ก
ตา
เชฟกระทะเล็ก
ปกติฮะพี่มากลับบ้านพี่ก็ไม่นอนบ้านพี่จะมานอนนี่คนเดียวพี่
เอาเหรอ
เออพี่ไม่นอนบ้าน
นอนนี่เลย
มาทุกครั้งก็มานอนเนี่ยมาตั้งแคมป์อยู่นอนอยู่ริมน้ำพี่คนเดียวทุกครั้งก็มานอนเนี่ยแหละ
อืม
กลางวันก็ไปเออไปช่วยพ่อแม่ไอ้พวกทำย้ายวัวมั่งอะไรเงี้ยทำเงี้ย
แสดง อืมอืมอืม
เออไปดูวัวมั่งไปดูอะไรเงี้ย เพราะมันเป็นคือมันเวลาเราเวลาพักผ่อนเราไง
อืมถ้าไม่มีคนเลยก็อย่างเงียบ feel นี้นะเหมือนเราอยู่กัน
คือนี่เลยแหละ
ได้บรรยากาศ
มันจะได้ยินเสียงทุกอย่างไงเข้าใจปะ
อืม
ได้ยินเสียงแม้กระทั่งจิ้งหรีดเดินน่ะ
จิ้งหรีดเดินเลยเหรอ <laughs> โห
ดีดเดิน
โหพี่นี่น่าจะแบบ
หูดีเกิน
เรื่องหูดีมาก
อ๋อเหรอ มาละจิ้งหรีดมาละเอาจิ้งหรีดอ๋อ
อืม
สักพักเดินสักพัก อ๋อเฮียนี่แมงมุมแมงมุมเดินอะไรเงี้ยเออ
อืม
ขนาดนั้นเลย
พี่น่าจะดูดเยอะ ดูดเยอะไป
เอาล่ะ
อืม
เดิน
จิ้งหรีดเดินมันร้องอ่ะโอเค
เอาล่ะ
รับได้
อ๋อ อ๋อจิ้งหรีดต้องร้องใช่ไหม
แต่ ใช่ถ้ามันเดิน
อ๋อ
พี่ต้องไปเช็คหูอ่ะมันดีกว่าคนปกติเกินไปพี่อะอยู่ในอเวนเจอร์
อ๋อ อ๋อ
แก๊งอเวนเจอร์
อ๋อไปแล้วกูไปแล้วกูเริ่มไปแล้ว
ใหญ่พี่ไปเยอะนะ
จิ้งหรีดเดินเนี่ยแม่งเอาแล้ว
จิ้งหรีด <laughs> จิ้งหรีดเดินคนเหี้ยอะไรได้ยินจิ้งหรีดเดิน
มันเหยียบหญ้าไงใบไม้มันแห้งไง
อ๋อจิ้งหรีดคือเสียงร้องใช่ไหมอ๋อเสียงร้องของจิ้งหรีดเอ๊ะมันร้องนี่นะฮะเราเราได้ยินเสียงจิ้งหรีดเดิน
ครับ คนเหี้ยได้ยินจิ้งหรีดเดิน
กูมั่วเหมือนกัน ไม่งั้นไม่หาไม่หนุก
เออ แรกๆรู้ก็พี่ดีนะหลังๆนี่รู้แล้วพี่หลอน
เออ เริ่มเฮี้ยนแล้ว ไม่น่าคบกูเลย มันมีนะมันมีเสียงจริงมันมีเสียงจิ้งหรีดเดินจริง
มันดังไงอะพี่
มัน มันมาออกมันมันมันมามามาออกกัดไอ้ยอดไม้ยอดหญ้า
มันไม้ไง
อ่า
จริงๆ
นี่ดังไงแต๊กแต๊ก
เงี้ย
ยังมีเสียง
เงี้ย จริงจริงจริง มีเสียงมีเสียง
เออ
แต่เวลานอนนะ
เออ เออ
ยังมีอีกนะ
ห้าม เวลานอน
เออ
ห้ามเอา ผ้าที่นอนปู
อืมฮึ
ต้องนอนกับพื้น
เพราะ
แล้วก็ต้อง มามองหน่อยนึง
อ่า
แล้วก็หูต้องแนบพื้น
เพื่อ
เพื่อฟังเสียง
ใช่ใช่
เพื่อฟังเสียงจิ้งหรีดเดิน
ใช่ใช่ เฮ้ยมันมีจังหวะนึง
เออ
แง่แม่แง่แม่แหม
<laughs> อ๋อ
หมดละน่าจะยอดหนึ่งละหมดไปแล้วยอดหนึ่ง
อ๋อมัน
มัน
อ๋อมันคือมันขึ้นมากินไอ้ยอดหญ้า
ใช่มากินยอดยอดหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วมันก็เลี้ยงหาคู่จิ๊จิ๊จิ๊ไปลองหาคู่ไปตลอดเงี้ย
อืม
กินไปด้วยลองหาคู่ไปด้วยไง
เอ๊ะดื่มเยอะเนี่ย <laughs> เริ่มดื่ม
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ได้แค่ดื่มหลังๆต้องดูดด้วยนะ
ไม่พี่ไม่เลยพี่ไม่ดูด
อ๋อ
บุหรี่พี่ก็ไม่ดูด
อืม
รู้ไหมไอ้พี่ไม่ดูดสักอย่างอ่ะนี่เรื่องจริง
อืม
เรา
จิ้งหรีดเดินเนี่ยนะ
จริงๆมันเป็นเรื่องจริง จิ้งหรีด จิกุ่งอะไรเงี้ยมัน
อืม
คล้ายๆกันเลยจิกุ่งจิกุ่งจะมีเสียงดีดจะดีดเท้า
จิกุกจิกุกคืออะไร
จิกุ่งเวลาออกจากหลุมมาใช่ไหมมันจะดีดเท้าตัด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 ก่อนอันดับแรก
อืม
มันจะดีดเท้าสลัดโคลนสลัดไอ้อะไรนะ สลัดไอ้เขาเรียกว่า ไอ้ดินน่ะติดติดขามันน่ะ
อืม
มันไม่ชอบไอ้พวกเนี้ย มันจะออกมาปั๊บมันจะสลัดตัดตัดตัด
อืม อืม
ตัดตัดอ๋อนี่รู้แล้วจิกุ่งจิโป่งอะแหละ
อืม
อืมถ้าจิ้งหรีดอีกอย่าง
อ๋อพี่แยกออกเลยเหรอ
ออก ออกเลย
สักหน่อยคุยกันอะ
อีกสามปีมาหาแกไอ้เหี้ยคุยกับจิ้งหรีดแล้วอะ
ฮะเนี่ยความเงียบมันทำให้เราได้เอ๊ะความเงียบมันทำให้เราได้เออ
นั่งคุยกับจิ้งหรีดแล้วอะ
จินตนาการนะ
จินตนาการเนี่ย
อืม เงียบกับบ้านี่นะพี่นะ
เจ้านายกูบ้าอะไรจริง
<laughs> มีเส้นแบ่งบางๆ
สวัสดีตอนเช้าครับ พี่ไม่หนาวเหรอครับ
เฮ้ยนี่ออนเซ็นนะเนี่ย
หืม
ออนเซ็นออนเซ็น
คือยังไงพี่
ไม่ไม่ข้างบนเย็นไหม
เย็นครับ
อ่ะลองลองลงน้ำดู
นะ
ลองลงน้ำดู
<laughs> ข้างบนเย็นลองลงน้ำดู
ใช่จริงลองลองลงดู
มันหมายความว่าไงวะพี่ เดี๋ยวลองดูครับ
เป็นไง ลองลงดู เป็นไง
เย็นดิพี่
ไม่อุ่นดิ
คือมันยังไงนะพี่ ถ้าแบบเย็นๆแล้วเรามาเดินในน้ำเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ไม่อุ่นมันอุ่นมันอุ่น เนี่ยเห็นไหม อุณหภูมิข้างนอกกับอุณหภูมิในน้ำมันคนละเรื่องเลยนะ
ไม่อุ่นนะพี่
อุ่นดิ
<laughs> หนาวเนี่ย
เนี่ย เหรอ อุ่นจริง ข้างบนเย็นกว่าข้างบนเย็นกว่าในน้ำ แล้วสายๆอ่ะน้ำจะเย็น
อืม
แล้วเช้าอ่ะน้ำจะอุ่น
อ๋อมันจะมันมันจะเย็นกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เช้าเช้าน้ำจะอุ่น
อันนี้คือมันจะอุ่น
อืม
อืม
ไม่หรือว่าคิดเองวะ
<laughs> โหน้ำเย็นจัด ผู้ใดมานะครับ มาดูนะครับ ว่าผู้ใดมา <laughs> ฮะ มาจากไหน
มาจาก แม่กำปอง
เส้นทางไม่ไหนเส้นทางมา
เส้นทางมา ก็ ยากนิดนึง
เออ
บาดเสียว ผู้ใดบ่รู้เส้นทางก็บ่ต้องมาดีล่ะ
เดี๋ยวหนาวอ่ะ
ปู่นะฮะ ได้ผ่านสมรภูมิในการวิ่งมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นถนนดิน ถนนราดยาง ถนนขรุขระ หรือถนนที่มีฝุ่นเยอะ ผ่านมาไม่รู้กว่ากี่พันกิโลนะฮะ ก็เลยว่าจะล้างคุณปู่สักหน่อยเนาะ ทำความสะอาด
เอาลูกเข้าไปลูกหลบกันลูก
จานไม่เอานะ
หลบกันลูกหลบก่อน
จาน จานห้าม จานมานี่
หลบลูกหลบ
จานมา จานมา เฮ้ยจาน เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห มันดุอ่ะ โอ้โห
มา เป็นไง
อันนี้คือบ้านของ หูยพี่วิว
บ้านน้อยบ้านน้อย
โอ้โห จากมุมนี้นะ ทุกคนดู มองเห็นวิวได้แบบนี้เลย ว้าว น่าอยู่
เรามีอะไรให้ด้วยนะวันนี้
ฮะ
เรามีอะไรให้ด้วยนะ
ไหนครับ ว้าว อันนี้ลาดจากแม่น้ำ
ใช่ใช่เก็บเมื่อกี้เมื่อกี้
อืม ดูฮะ
ลากมาจากน้ำสดๆเลย
ไม่ใช่แล้ว <laughs> อ่า
พูดเนี่ย เวลาพูดตรงหำเราอยู่ในกรอบอะ
<laughs>
<laughs> เอาจริงๆมันรู้สึกอ่านบางครั้งเฮ้ยอยากเผชิญโลกมั่งอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
เออเออแล้วก็เปลือยอาบแม่งเลยจริงนะ
<laughs>
เออ มัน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 ทำมันทำให้ไอ้เหี้ยหำเรามันได้มาเผชิญโลกมั่งเออได้เห็นอะไรโลกภายกว้างมั่งโลกภายนอกมั่งอะไรเงี้ย
อ๋อ เป็นอิสระ เออให้มันออกมาเป็นเจ้าโลกมั่งอ๋อ
เออ
พังงาดเลย
มันมืดมันไม่มีใครไงมันมืดมันตามทางมันมืดอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ เราก็อาบเลยนะ
จริงๆนะมันใช่ใช่มันได้
อืม
มันได้ให้ให้หำเราได้ปลดปล่อยได้ให้มันเผชิญโลกภายนอกมั่งไง
<laughs> อ๋อ
เหมือนหำเราอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆอะไรเงี้ย
อ่า
อืม มันจะได้มีประสบการณ์ได้เห็นมันจะได้มีประสบการณ์ได้เห็นอะไร
<laughs> ตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางมาถึงจุดที่พี่ภูมิบอกว่าจะพาเรามาดูอะไรสวยๆที่แม่จริมจังหวัดน่านนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรพี่
แพะแล้วก็แกะมีแกะด้วยมีแพะ
แกะ มีแกะมีแพะ
แกะมีกี่ตัว
บนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ข้างบนนี้
ไล่นายสมิง
ไล่นายสมิง
ครับผมไล่นายสมิง
อืม
ฟาร์มแพะฟาร์มแกะ น้องใยบัว
อ๋อ อ้าว มันวิ่งกลับพี่
อามีไล่ไง อามีไล่มันไหม
เอา
อามีต้อนครับ อามีต้อน
<laughs> แกกำลังเดินมาเท่ๆอามี่ไล่กลับ อะไรวะ โอ้ยกำลังจะคิดว่าแกเดินลงมาแบบอลังการ
ไล่กลับเข้าคอก
เอามีตอนเฉยเลย
อามี่
เอามีไปต้อนมันทำไม
จบแล้ว ภาพที่คิดไว้
เดี๋ยวมาใหม่
จบแล้ว
เดี๋ยวมาใหม่
อ๋อเดี๋ยวก็เดินลงมาใช่ไหม
อุ๊ย ตกใจหมด
กลมกลืน
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้กลมกลืน
ไม่ อยากของเขาไม่ทำอะไรให้เราเลย
มานี่
น้อง
ครบครบสี
มันมีมาก มากเป็นมาก
เออมากนั่นกะ
มาก
เล่นกับน้องลูกเล่นกับน้องเสรีการชันกลมกลืนเลยลูก
ถ้าเอาเปิดจับตานี่
นี่กินแบบนี้เลยครับ
เออ
นี่ก็หกพันเนี่ยซื้อมาเนี่ย
อืม
เขาบอกมีเลย
อันนี้เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
เออซื้อมาปอพันมัน
อืม
นี่แต่ซื้อมาไว้ให้มุ่ง ก็ต้องการยิ่ง ยิ่งเขายาวกับยิ่งเอา แล้วมันเลือกสีครับ
ยังไงนะฮะดูเขา
เขาเขานี่ถ้าเขายาวนี่เขาเอา แล้วก็เขาบ่มีเขานี่กับบ่ซื้อนะที่จะอันถมนั่นนะเรื่องอะไรผม
อ๋อ
หมูนั่นนะขายเป็นกิโลครับ แปะแปะหัวโล้นแปะบ่มีเขานั่นม่งก็บ่เอา
อืม อืม
นี่เขาขนาดนี้ก็
ตัวเล็กเนี่ย
ตัวเล็กนี่ถ้าสองข้อมือสามข้อมือขึ้นไปกับสามพันน่ะ
โอ้ ดูที่เขาใช่ไหมฮะ
<laughs> ตัวที่เขาเขายิ่งเงินกี่เลี้ยงเงิน ที่แก้บนของเขานะที่ม่งนะยิ่งเขายาวที่นี่
เขาเขาไปทำอะไรนะฮะ
ทำ
แก้บน
ครับ ทำผีแก้เลี้ยงผี
อืม
ตัวเล็ก
ก็คือ
ตัวเล็กๆเนี่ยอันนี้เนี่ย นี่สองพันห้าเลยเนี่ยตัวเนี้ยอันเนี้ย
อ๋อแต่ว่าต้องมีเขา
ต้องมีเขา
มันเป็นความเชื่อใช่ไหมฮะเขาก็แบบเหมือน
มันว่า เขานี่นะเป็นว่ามัน ขี่ม่งมันนี่เป็นว่ามัน สนะพญานาคที่คึดที่เสียมอย่างนี้เอาเอาแค่เอาเขามันไปไว้กันนั่นแหละว่าผู้ใดมี เอาแปะนี่ไปเลี้ยงสู่ขวัญทำผีเนี่ยกะ ว่าครอบครัวมันจะมีสุขมีอยู่มีอยู่สุขว่าคนก็บ่ใครเจ็บใครเป็นนี่แน่
ครับ พี่อยู่นี่กี่ปีแล้ว อยู่น่าน
อุ้ย
อยู่แม่จริม
หลายปีเกือบสิบปี
สิบปี
กลับมาอยู่บ้าน
แต่ก่อนอยู่ไหน
อยู่กรุงเทพ
ก่อนมาทำงานกรุงเทพ
ใช่เป็นเด็กแว้นกรุงเทพ
เป็นเด็กแว้นทำอะไร
ไปเรียน
เรียน
เรียนไม่จบ
เรียนที่กรุงเทพ
ใช่
ไม่จบ
ไม่จบ
ทำไมอ่ะ
ตีกัน
สีคิงวะเนี่ยสีคิง
อ๋อ สีคิงวะ
สีคิง
อ๋อ
ตีกันเยอะ
ไม่จบก็เลยกลับบ้าน
กลับบ้านมาอยู่บ้าน
ทีนี้ทำอะไร
บ้าน มาทำชิวๆที่บ้าน
อืม
มาทำงานอะไรเงี้ยเปิดร้านอะไรเงี้ย
อืม
ก่อนก็เปิดร้านด้วยอะไรด้วย เปิดร้านจนร้านเจ๊งอ่ะ
<laughs> เปิดร้านก็ร้านเจ๊งอีก อ๋อ
<laughs>
ระหว่างแต่แต่ก่อนอยู่กรุงเทพกับตอนเนี้ยมาอยู่นี่สิบปีอะชีวิตนู่นกับนี่อันไหนมันมันแตกต่างกัน
แตกต่างกันมากอ่ะเหมือนเหมือนคนละคนละคนละฟ้ากันเลยอะไรประมาณเนี้ย คืออยู่นี่มันจะความวุ่นวายมันต้องรีบเร่งทุกอย่างไงอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ทำนู่นก็ต้องโอ้โหต้องรีบต้องเร่งอะไรเงี้ย
พออยู่นี่มันก็
อยู่นี่ก็ เหมือนใช้ชีวิตปกติเหมือนก็ค่อยๆเดินอะไรเงี้ย อยู่กับธรรมชาติอยู่กับบ้านอะไรเงี้ย
น่านเนิบ
อืมก็ เราอยู่ธรรมชาติมาตั้งนานแล้วไงเด็กๆยังไงความคุ้นชินเรามันมีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ๆอ่าฮะ
ข้อแตกต่างบางคนไงใช่ไหมบางคนก็บอกเฮ้ย อยู่จากในเมืองมาอยู่ป่าเงี้ยเออมันใช้ชีวิตยังไงวะอะไรเงี้ย
อ่า
แต่เรายังมีที่มีทางมีลู่ทางทำมาหากินของเราอยู่บ้านแล้วอะไรเงี้ยเออเราก็อยู่ได้
ตอนเป็นวัยรุ่นก็อยากแบบไปเห็นแสงสีเข้าเมืองไปใช้ชีวิตใน
ไม่ได้คิดด้วยซ้ำไปว่าอยากจะอยู่นะที่จริงนะใช่ไหม
เหรอ
เออเป็นวัยรุ่นเราก็รู้นะเอออยากไปอยู่กับคนเยอะๆอยากอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยเออ
เออ ใช่เป็นเหมือนกัน
เออแต่สุดท้ายแล้วเออเริ่มอายุ มากขึ้นเริ่ม อยากโหยหาความสงบอะไรเงี้ยเออ
อืม อ่านะฮะตอนนี้เซียนโอก็จะ เดินทางต่อนะครับผม เซียนโอจะไปที่ไหนนะ สิไปใส่
ไปอุดร
อุดรนะครับ
ไปหาเด็ก
ฮะ
หา
<laughs>
รถสวยแต่ซ่อมแพง
โว้ วรถสวยว่ะ นี่นะฮะ รถของคุณผายนะ
ไฟยังไม่มีเลยเนี่ย
ฮะ
ไฟยังไม่เข้าเลย
เอาเหรอ
เออ
อันนี้เป็นแกงข้าวเบอะนะฮะ เป็นของอะไรนะสาย
เป็นอาหารกะเหรี่ยงครับผม
อาหารกะเหรี่ยง
ว้าวว้าวว้าว
กินแบบกินในพิธีมงคลอะไรอย่างงี้
นะมันจะเหมือน เออมันจะเหมือนข้าวต้มเหมือนอะไรสักอย่างสายบอกนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน อันนี้คืออะไรปลา มีปลาแห้งด้วย
โอ้โห
อืม อร่อยนะ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เอออร่อยว่ะ
แต่เครื่องมันยังไม่ถึงเนี่ยวันนี้เขาไม่มีเอ่อยังไม่มีตะไคร้กับไอ้
โหเครื่องยังไม่ถึงเลยเนี่ย นี่เหมือนเครื่องจัดแล้วนะเนี่ย
ไอ้ขมิ้น
อืม
อร่อยว่ะ
เอออร่อย
เช้านี้นะฮะทุกคนก็เป็นเช้าที่เราต้องเดินทางออกจาก บ้านบอลแคมปิ้งฟิลนะฮะออกจากแม่จริมเดินทางยาวจนไปถึงอาจจะเป็นพิษณุโลกหรือ ยังไงก็อาจจะดูตามสถานการณ์ระหว่างทางนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องลาณที่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อไปติดตามกันใน อี พี หน้าว่าเรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนไปพบเจออะไรไปเจอเพื่อนมิตรสหายยังไงได้ไปกางเต็นท์ที่ไหนก็ติดตามกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้แล้วพบกันอีกที อี พี หน้าครับผมไปแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อทุกคนบ๊ายบาย